lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ขิง ID เกม Star Rail กันมากดีกว่า หลังจากอยู่กับ Genshin มานานแล้วนะฮะ วันนี้ผมอยู่กับ ID ของคุณ MTDZ นะที่จะมาขิง ID ให้กับชาวโลกได้รับรู้นั่นเองนะฮะ ก็มาดูกันว่าเขาจะเอาตัวไหนมาขิง แต่เมื่อกี้เนี่ยใน description เนี่ยเขาได้ spoil ตัวเองเรียบร้อยแล้วก็คือนี่เลยนะ If you wanna try E6 S5 Archer and Phainon โอ้โห ชัดเจนว่าเขาจะมาขิงตัวไหนใน Star Rail นั่นเองนะซึ่งขิง ID Star Rail เนี่ยเพิ่งผ่านมาตอนที่ 10 เท่านั้นเองก็อาจจะเป็นตัวบอกว่าคนเติม Addon 6 Star Rail นั้นน้อยกว่า คนเปิดกลุ่มดาว 6 Genshin หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าเท่าที่lakoi ทำคลิปมาเนี่ยคนส่งขิง ID มันเนี่ยจะเป็น Genshin ซะมากกว่านะแต่ว่า ID นี้เนี่ยก็ปังแน่นอนนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะแล้วถ้าทุกคนใครก็ตามที่อยากสนใจขิง ID หรือรีวิว ID แบบนี้เนี่ยก็สามารถส่ง ID เข้ามาได้ทาง inbox ของเพจ lakoi Play นะครับแล้ววันนี้ก่อนจะไปดูกันเนี่ยก็ขอฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากทุกคนกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้ เราเข้าใกล้ 100,000 sub มากๆแล้วก็ฝากด้วยสักใครที่ยังไม่ได้กดนะครับและฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง 3 เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE @richmanshop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อเติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No1 เรื่องเติมเกม Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนันมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ add LINE สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โอเค และช่วงนี้ทาง Richman Shop มีโค้ดพิเศษlakoi XRMS อันนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้โค้ดนี้ไปเติมในเว็บไซต์ได้เพื่อรับส่วนลดเพิ่มไปอีกนั่นเองนะครับ ประมาณสัก 3%นะ ซึ่งก็ดีกว่าไม่มีนะจัดไปนะครับผม อ่ะมาเริ่มกันเลยก่อนที่ ID นี้นะเขาไม่เอาตัวไหนมาเลยเขาเอาแต่ Sunday มาให้เราดูนะในหน้าแรกที่เราเข้า ID มานะอ่ะไหนๆมาแล้วมาดู Sunday เขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง Sunday มีประจำตัวเวล 70 นะฮะ trait เต็มหมดแล้วยกเว้นตีธรรมดา relic ก็เป็นประจำตัวแต่ว่าเอ๊ะตรงกลางเหมือนจะไม่ประจำตัวไหม ตรงกลางเป็นบวก max HP และบวก Attack เปอร์เซ็นต์นะ เซตประจำตัว Sunday ตรงกลางเนี่ยเหมือนจะเป็นอีกเซตหนึ่งแบบอาจจะเป็นพวกลูชาก้าอะไรเงี้ยอาจจะใช้ดีกว่านิดนึงนะ แต่ว่าเซตนี้ก็ได้เลยนะ ไม่ผิดแน่นอนอยู่แล้วแล้วใส่ลูกแก้วบวก defense ด้วยว่ะ stat รวมเป็น speed 135 นะครับ crit rate 5 crit damage 229เอามาเล่นคู่กับไพนอนนี่นั่นเองนะซึ่งเมื่อกี้เราได้ spoil มาแล้วนะว่าไพนอนนั้น S5 และ E666 นะฮะโอ้โหเกมนี้ทำไมมันต้องแรงขนาดนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> คอนเทนต์ก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ Core Flame ไม่มี upper limit นะคือโอ้โหบ้าบอจัดจริงๆอะไพนอน E6 นี่คือบ้าบอเกินไปเยอะเลยนะฮะ และ S5 ด้วยนะ speed เพิ่ม 20 มี Ignore Defense 36%เพิ่ม damage ที่ทำ 132% คือไปสุดขอบโลกล่านี้นะฮะแล้วขอดู stat หน่อยแล้วกันนะ crit rate 64 crit damage 192 speed 125 ดู relic แต่ละชิ้นนี่ว้าวไหมนี่เลยแหวน crit rate 9นะฮะ crit damage 6นะฮะหัว crit rate 8 crit damage 17หัวนี่ไปสุดไปสุดรองเท้า crit rate 9อุ้ยจริงๆดู relic แล้วไปได้ไกลกว่านี้นะ relic นี่ถือว่ายังแบบเต็ม10ได้7อะไรเงี้ยไปได้อีกนะถ้าเกิดฟาร์ม relic ต่ออีกอะคือ relic เขาอยู่ประมาณสัก 4-5 roll อะซึ่งจริงๆนะคนที่คัดเยอะๆไปได้อีกนะฟาร์มได้อีกแต่ว่า E6 อะคือไม่ต้องเสียเวลาฟาร์ม relic แล้วแหละ <laughs> แล้วก็มาต่อที่โบเนียนะโบเนีย light cone ประจำตัวขัด3แล้วก็เทรสเอ๊ะ เทรสยังเต็มไม่หมดไม่น่าสนใจจริงๆอันนี้น่าจะเป็น10เลยนะเนี่ยอันนี้ทำให้ไพนอนแรงขึ้นได้อีกนะมันได้เปอร์เซ็นต์ crit damage กับเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะฮะแล้วก็ relic relic อันนี้ถูกต้องแล้วนะฮะเป็น E1 นะโบเนีย E1 ทริปบี้ ว้าวทริปบี้มีประจำตัวด้วยโอ้โหทริปบี้นี่เล่นกับใครดีทีมนี้โอ้เล่นกับอาร์เชอร์ไงโอ้นี่เป็นทริปบี้สาย damage ด้วยเนี่ยทริปบี้สาย damage แบบค่อนข้างเน้นเลยแล้วก็เป็นทริปบี้ E2 ด้วยนะแรงๆนะอันนี้ทริปบี้แบบเสริม damage ได้เยอะมากๆนะฮะโอ้โห crit damage 200 กว่านะ <laughs> เดือดจัดแล้วก็ Sparkle ครับ speed 153 มีประจำตัวเช่นกันนะ crit rate 200เอ้ย crit damage 200 กว่านะที่เราเต็มมาแล้วนะแล้วก็นี่เซรูชาก้าด้วยนะเพิ่มทั้ง Energy Regen และเพิ่ม Attack เปอร์เซ็นต์ด้วย Sparkle ก็มีกลุ่มดาวเช่นกันนะ E2 นะครับผมโอ้โหตีทะลุ defense และนี่เลย Archer นะที่เขาบอกว่าอะไร S5 และ E6 นะเดี๋ยว Archer E6 เราเคยเห็นหรือยังยังปะแต่ว่าเดือดมากๆนะคือตอนเริ่ม turn เพิ่ม skill point 1แต้ม stack damage สูงสุดเพิ่มอีก1คือยิงได้แบบ3ดอกแบบ damage เพิ่มเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ ignore defense 20%ด้วย Archer E6 ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นนะฮะแล้วก็ Light Cone S5 บวก crit rate 32%ถ้าเกิดเข้า turn แล้ว skill point มากกว่า 6 ได้ attack เพิ่มอีก 80% แต่ละครั้งที่ใช้ skill เพิ่ม attack อีก เยอะเกิน attack มันก็เยอะเกินแล้วก็หูยปั้น crit rate ทะลุ100ด้วย crit damage ค่อยเอาจากตัวอื่นเอาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่ crit จะเสียหายกว่านะเข้าใจได้เลยนะฮะโอ้โห crit rate 100%อ่ะบ้าบอมากนี่พอ Light Cone ขัด5ด้วยแหละมันถึงแบบไปสุดได้ขนาดนี้นะเดี๋ยวขอดูทีละชิ้นเหมือนไพนอนดิโอ้ยถุงมือใช้ได้ crit rate 6 crit damage 18อะไรอะหัว crit rate 6 crit damage 23รองเท้า attack เปอร์เซ็นต์ crit damage 10 10% โอ้ยรองเท้านี่น่าจะไปได้อีกนะน่าจะหาได้อีกนะจริงๆนะเสื้อก็น่าจะหาได้อีกเนี่ยเสื้อนี่มีแค่2 roll เองนะเนี่ยโอ้โหคือ relic นี่เขายังแบบไปสุดได้กว่านี้อีกนะถ้าเขาอยากไปนะแต่ละชิ้นประมาณสัก4 roll เท่านั้นเองของอาร์เชอร์แล้วก็มีกาเลเกอร์ด้วยนะกาเลเกอร์นี่เอามาเล่นกับใครวะไม่แน่ใจ มี break effect กับ speed นะฮะ E1 นะฮะแล้วก็มีทิงวินนะใส่แดนแดนนะ ทิงวินนี่น่าจะเล่นกับไพนอนได้แต่ว่าอัพเทรสไม่เต็มนะแล้วก็เป็นผู้บุกเบิกแล้วก็เป็นผู้ชวนว่า50ฮะ เฮ้ย แล้วมีเบลดมีเจอผาดแต่ไม่ได้ปั้นเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าทั้งไอดีปั้นแค่นี้หรอโอ้คือปั้นแค่2ตัวนี้จริงๆนะคือตอนแรกคิดว่ามี2ตัวนี้แล้วมีอีกเปล่ามีแค่2ตัวนี้จริงๆนะแล้วก็มีแค่นั้นเลยนะ <laughs> ก็คือถ้ามีคอนเทนต์ที่แบบใช้ 3 ทีมเข้ามานี่ก็ดูจะ fill ตัวไม่พอได้เหมือนกันนะเออเว้ยคือตัว damage จริงๆก็คือมี 2 ตัวนี้เลยในทั้งหมดที่ปั้นมาใน ID เลยอะน่าสนใจมากที่ไม่เปิดตัวอื่นเลยนี่แหละโหสุดยอดหรือว่าเพิ่งมาเริ่มเล่นตู้นี้ป่ะ UID เท่าไหร่เนี่ย840ไม่แน่นะจะเพิ่งมาเริ่มเล่นก็ได้นะ <laughs> ตู้เดียวให้เปิดอะไรเงี้ยนะกูยัดหมดเลยทุกตัวจริงๆถ้าอยากจะยัดอีกสักตู้ก็เนี่ยเปิดไฮซิเลนกับกัฟก้าพร้อมกันนี่ได้อีกทีมเลยนะ เป็นไงเราไปลองกันหน่อยดีกว่าถึงจะพอรู้ผลลัพธ์แล้วก็ตามนะเรามาลองกับคอนเทนต์ที่เขาบอกว่ายากที่สุดของเกมนะใส่ได้ลอง2รอบแน่เลยว่ะดูแล้วเพราะมันมีแค่2ทีมนี้แหละมีอาร์เชอร์ทีมหนึ่งนะซึ่งในห้องนี้เราเล่นฝั่งบนแล้วกันนะแล้วก็มีไพนอนด้านล่างนะไพนอนซันเดย์โบรเนียจัดไปส่วนด้านบนก็เป็นนี่เลยสปาร์เกิลแน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นทริปบี้นะดูจากทรงนะฮะแล้วก็ถิงหวินนะเฮ้ยตัวฮิวยังโอ้เขาติดดาวกาเลเกอร์เพราะมันไม่มีตัวสายฟึ่งฟูแล้วใน ID เนี่ยมีแค่ฟูฉวนกับกาเลเกอร์แต่จะว่าไปปั้นฟูฉวนมาเล่นโมโนควอนตัมก็ได้นี่ใช่ปะโอ้ซิว่าวูฟเขาไม่มีเนาะคือ ID เนี่ยน่าปั้นฟูฉวนให้เต็มขึ้นมานะผมว่าดีมากๆเลยแล้วก็ light cone ก็เอาแลก light cone เฮอร์ต้าช็อปก็ได้หรือเอาให้เอาของเนี่ยเอาของใครวะเนี่ยของเจอผาดไปใช้ก่อนพังๆก็ได้เหมือนกันหรือเนี่ยมีอันนี้ขัด5อยู่ปั้นอันนี้มาใช้ก่อนก็ได้นะแต่ว่าฟูฉวนโอ้แต่ฟูฉวนมันกินแต้ม skill ฟูฉวนมีความไม่เหมาะกับอาร์เชอร์นิดเดียวคือกินแต้ม skill นี่แหละนะเพราะฉะนั้นอาจจะเอากาเลเกอร์มา gen แต้ม skill ข้างบนแล้วก็ด้านล่างเอาทิงหวินไปแต่ว่าด้านล่างไพนอนเหมือนจะไม่ได้ต้องการพลังงานนะอ๋อแต่ว่าเอาทิงหวินกด skill เล็งเป้าใส่ก็ได้ buff เหมือนกันหรือเอาเทรเบเซอร์ไปเลยก็ได้เพราะว่าเร่ง turn ได้ด้วยแต่ว่ากว่าเมมจะถึง turn ก็ใช้เวลาแป๊บนึงจริงๆสล็อตสุดท้ายนี่สามารถแบบผันแปรได้อยู่นะเนี่ย ID มันมีตัวแค่นี้จริงๆอะ <laughs> มันมีตัวแค่นี้จริงๆเอาทิงหวินไปแล้วกันเอาไหนๆจะแรงแล้วไปไม่ต้องมีตัวฮิวหรอกดูซิว่าจะเอาอยู่ไหม อยากรู้เหมือนกัน มาดู Archer C6 กันก่อนนะฮะ ทริปบี้ buff สปาร์เกอร์ buff แล้วก็อาร์เชอร์ยิงมาเลย เอากี่นัดดีทุกคน เอากี่นัดดี ตอนนี้แต้ม skill มีอยู่6แต้มนะทริปบี้ เข้าใจว่าอาร์เชอร์ E6 คือถ้าเข้า turn มันจะ gen 2แต้มเปล่าวะ ลองดูนะปั๊บ นี่ follow up ไป9แต้มเต็ม9แต้มเต็มมาลองซัดดู ไป1ไป2 2ก็จะแตกแล้ว ไม่ต้องมา sanction หรอกกู3ก็แตกแล้วเนี่ย3 460,000ไปเลยบึ้มไปเลยนะฮะ หายไปเลยหูแล้วได้อีก2นัดเกินแล้วเนี่ย4เฮ้ยนัดที่4ตายไปเลย what ยังไม่ครบทุกนัดเลยอ่ะ เฮ้ย มาแล้วเวอร์หรือเปล่า เดี๋ยวนะขอ Unlimited Blade Works หน่อยเดี๋ยวดูดิ Ultimate แรงขนาดไหนเพราะว่า ได้มาเยอะมากได้ buff จาก E4 ได้มั้ง Ultimate หายไป 40% นะอันนี้ยังไม่ได้ buff สุดด้วยนะถ้า buff สุดต้องได้ buff Sparkle ก่อนแล้วค่อย ulti นะ ทีนี้ Sparkle เติมแต้ม skill เป็น8เดี๋ยวเราจะส่งไปแต้มหนึ่งเป็น7ทีนี้เราได้รู้แล้วว่าอ้าวอ๋อเมื่อกี้ follow up ติดมาเลยกลายเป็น9แล้ว <laughs> เรายังไม่รู้เลยว่ามันเพิ่ม turn ละ2จริงไหมเพราะตันตลอด1ไปต่อ2
逃げ場はない。
3 4 5เฮ้ยตายหมดเลย0 cycle นี่อย่างวะเนี่ย ง่ายไปปะ
手強そうなとこだ。
ชีวิตมันก็ง่ายอย่างนี้เนาะ
偵察なら任せて。
ทุกคนชีวิตมันก็ง่ายเนาะบางทีเกมนี้เราก็จะไปเล่นอะไรให้ยากใช่ปะ เราจะไปเล่นให้ยากทำไมเราก็แค่เปิด C6 เปิด E6 Archer เราก็จะเป็น Easy Mode แบบเมื่อกี้ได้แล้ว อะไรก็ไม่รู้งงมากมันเร็วไปเปล่าวะ
笑退散。
ยิงมายิงมา ยิงมาเลยเต็มที่ เราตัวไหน buff ก่อนดีตัวนี้ buff ก่อน
をもって鼓舞一心同期。
ตัวนี้ buff ก่อน ปั๊บ ปั๊บตัวนี้ buff ต่อนี่ยัง buff ไม่ครบเลยเนี่ย buff ไม่ครบแต้มเต็มแล้วอะไรวะ แต้มเต็มแล้วเนี่ยฮะ งั้นก็เข้าเลยแล้วกัน <laughs> เข้าโหมดเลยแล้วกัน ปั๊บไหนมาดูกันว่าจะแรงขนาดไหนนะฮะอาจจะทีเดียวตายหมดก็ได้เพราะอย่าลืม E6 S5 ปั๊ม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 22 ล้าน ตายไม่หมดว่ะเมื่อกี้เราคาดหวังมันต้องมันเกลี้ยงเลยนะเนี่ยเฮ้ยต้องกดตีธรรมดาอีกทีนึงเป็นไปได้ไงวะเนี่ย เอาเป็นจะดีนี่ต้องทีเดียวตายหมดนะคาดหวังเลยเนี่ย ปั๊ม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 นั่นไงกู 0% ไปเลย <laughs> เทงธรรมดาโอ้เทงธรรมดาลดนิดหน่อยอยู่ แต่อเวนเจอรินคือสู้ไม่ได้เลยอะ เนี่ยในรอบนี้ตายไหม 78% ตายไหมนี่ถ้าตายนี่แบบอะไรเนี่ยเกมนี้อะไรคืออะไร ปั๊ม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 เอาตายจริงด้วยโคตรไม่คุ้มโอ้ E6 S5 2ตัวเกมนี้ไม่ได้เล่นเลยลบเกมได้เลยเพราะว่าไม่ต้องใช้ความพยายามแล้วโอ้โห airtime ไม่มีเลยไม่ต้องแบบมีความแบบเฮ้ยคิดยังไงเล่นยังไงใช้เวลา20นาทีเปล่า2นาทีจบนะฮะไม่ต้องมี airtime อะไรแล้วลองอีกสักโหมดหนึ่งได้ข่าวว่า Apocalyptic Shadow รอบนี้ อวยอะไรอวยอะไรมาดูกัน อ้าว เอากดเล่นไปเลยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเขาจัดทีมไปแล้ว เราเล่นตามทีมที่เขาจัดไว้นะฮะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม Archer ข้างบน มาดูกันว่าถ้ายิงบอสที่มันการจุดอ่อนอย่างเงี้ยเราจะต้องเล่นยังไงนะฮะ เราต้องเล่นยังไงทุกคนเล่นยังไงดีอะ ปั๊บเนี่ยบอสไม่ลดเลยเนี่ย คือถ้าเราสั่งแต่ว่ายิงบอสมันจะตายไหมอันนี้อยากรู้เหมือนกันเอ๊ะเมื่อกี้แต้ม skill เพิ่มมาอันเดียวปะ น่าจะใช่ เรายิงลูกมันก่อนก็ได้ เราเล่นตามสูตรเราเล่นตามสูตร นี่ยิงไป2นัดนะครับผม เอ้ย มีอีกเหรอต้องยิงลูกอีกเหรอ ยิงลูกอีกทีนึงก็ได้ โอ้ต้องยิงลูกอีกเหรอ เอาลูกมันมาไม่หยุดเลยนะเนี่ยฮะ ปั๊ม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  ปั๊ม ปั๊บเขาให้ ลองยิงตัวพ่อมาสักทีได้ไหมอยากรู้ เอ้ยก็แรงอยู่แต่ว่าแรงไม่พอต้องยิงลูกต่อ เอ้ยกูยิงลูกไปเยอะมากเลยเนี่ยเฮ้ยมันให้โซโล่ว่ะ ลองดิ Archer solo ยิงได้แค่2นัดเองเหรอ เอาแต้ม skill หมดแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่างงี้ไม่ดีเด้ อย่างงี้ไม่ดีเด้ แต้ม skill หมดอย่ามาสู้กับกูเด้ เฮ้ยแต้ม skill หมดก็สู้ได้ว่ะเฮ้ย แต่มันโดนเบานิดนึงนะ มันติดโล่อยู่ไง มันติดโล่ apocalyptic อยู่เลยโดนเบา เฮ้ยเมื่อกี้แต้ม skill ขึ้น2แต้ม โอเค แปลว่าถ้าเล่น apocalyptic อะเราก็ต้องเล่นแบบนี้แหละ <laughs> เพราะว่าบอสมันตัวหนาเกินนะฮะ ขนาดเอา E6S5 ยิงยังไม่เข้า
見ておいてね。
บอสตัวหนาจัด ไปต่อ เมื่อกี้เหมือนมันยังไม่ได้กด burst ไอตัวถ้าไม่ตายทิบบี้ด้วยนะ ต่อให้สุดๆเลยอะ นี่ใกล้ยัง ใกล้ยังอีกทีนึง โอเคเบรกแล้วสวย ลุย อ๋อแต่ว่าคอนเทนต์นี้ใช้เวลาสักพักนะ เพราะเราต้องไปไล่ยิงลูกมันเอา damage ก่อนนะดิใช่ปะ
この程度か。
เดี๋ยวนะป๊าบเข้าไป buff ไม่ต้องกด burst ก็น่าจะได้ โอ้โห ถ้าเบรกแล้วยิงนัดเดียวแตกเลย ง่ายจัด แล้วถ้าเราไม่ยิงลูกมันเลยอะลองดูดิ เฮ้ยอาจจะได้เนี่ยลองดู ลองทำ mission ยิงบอสแบบไม่ยิงลูกมันดู นี่เพิ่มแต้ม skill หน่อย เฮ้ยอาจจะได้ก็ได้เนี่ยอีกรอบนึงเนี่ย เรายิงมันโดยตรงเลยกูไม่ยิงตัวอื่นเลยนี่มี9นี่1 2โอ้โหได้โอ้ ตายแล้วเนี่ยพูดไปโอ้โห ทำไมหมด turn เราอะ อย่าบอกแล้วเมื่อกี้มันยิงถึง limit <laughs> เมื่อกี้ Archer ยิงถึง limit เลยอะ เฮ้ยกดไม่ตายทีเดียวบอสตายเลยไม่ต้องตีลูกก็ได้ <laughs> หลอดแรกโชว์วิธีแบบปกติหลอดที่2โชว์วิธีไม่ปกตินะฮะโอ้โหเอาแล้วอีก node หนึ่งอะเอาเมื่อกี้ node 2เหรออ๋อลองเล่นฝั่งเดียวก็ได้อ๋อมันเล่นทีละฝั่งนี่ว่าคอนเทนต์นี้กูลืม ติดอีกคอนเทนต์หนึ่ง มาอีกรอบหนึ่งเฮ้ยแต่เล่นทีละฝั่งก็ได้เหรอวะ ไม่เป็นไร มาดูไพนอน E6 S5 กันดีกว่า เราทำเหมือนเดิมนะ เราก็จะทำไงก่อนวะ เราเปิด ulti ให้ไพนอนก่อน buff damage เปอร์เซ็นต์ปั๊บเขาให้ คือกด skill ทีนึงมันได้2 stack เลยเนี่ย ใช่ไหมอ๋อ stack เดียวเว้ย ทำไมไพนอน E เยอะๆมันขี้โกงจังเลยอ๋อรู้แล้วใช้ถ้าไม่ตายได้ stack หนึ่งแล้วก็ buff อีกได้ stack หนึ่ง แล้วก็ดึง turn มาแล้วทีนี้เราก็กดเลย ปั๊บแปลงร่าง มาดูกันว่า จะหันษาขนาดไหนกับถ้าไม่ตายบุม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 โอ้มเฮ้ย เฮ้ยรถนิดเดียวเองเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ของจริงว่ะอันนี้ไม่เบรกรถนิดเดียวเองว่ะ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ โอ้มันสับคืนยับอยู่นะ อีกรอบอีกรอบไอ้ยังหุยรถนิดเดียวเอง เฮ้ยไม่น่าเชื่อโอ้โหมันสวนเรายับเลย ตีธรรมดานี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ ไปอีกรอบอุกกาบาตไปอีกรอบรอบนี้แหละต้องเบรกบ้างแหละ เปียง เปียงเบรกแล้วครับผม อุ้ยแต่โดนตีส่วนเยอะเนี่ย ป้าบเขาให้น่านเบรกจริง แล้วรอบนี้ตายไหมอาจจะตายนะผมว่าน่าควรจะตายนะโอ้โหเราเล่นรถเป็นสายน้ำ หายไปเลยทีนี้ เฮ้ยแต่แปลงร่างทีเดียวไม่จบว่ะโอ้โหสุดยอดอ่ะ โอ้โหนี่ก็น่าชื่นชมแล้วสำหรับบอสตัวนี้ที่แปลงร่างรอบนึงไม่จบนะฮะ อุ้ยมันบัฟยับเลยเว้ย ยังไง เราแทงไป และถ้าปิดไปยังอุ้ยไม่ลดเลยว่ะ เฮ้ยแต่เอ้าแปลงได้อีกรอบเลย <laughs> ขี้โกง ขี้โกงมาก เฮ้ย เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่คิดจะอยู่ร่างคนเหรอถึงว่าไอดีนี้ถึงเลยไม่ต้องมีตัวฮิวนะฮะ เพราะไพนอนคือมึงไม่ได้อยู่ร่างปกติเลยนะฮะ แล้วมึงก็ action ไม่อยู่เลยด้วยอะไรวะเนี่ย นี่กูเล่นบอสหรือกูเล่นเป็นคนเล่นมะเนี่ย นี่กูเล่นเป็นบอสปะเนี่ย ฮะ ดูดิง่ายไปปะเนี่ยดูดิ ดูนี่เบรกหมดแล้วเนี่ยนี่จบแล้วเนี่ย นี่แทงธรรมดาก็น่าจะตายลองแทงธรรมดาดู ผมไม่ตายเว้ย อุกกาบาตไป โอ้โห จบแล้ว ยังไม่เห็นหน้าตัวอื่นเลยเห็นแค่หน้าไพนอลอย่างเดียวเฮ้ยขี้โกงมากเลยอะอะไรวะเนี่ยเอาสองตัวที่ขี้โกงสุดในเกมมาอยู่ด้วยกันเป็นอย่างนี้เหรอ แล้ว Pure Fiction ก็เคลียร์ได้เหรอ Pure Fiction เคลียร์ไงวะอาช่วยยิงเรียงตัวงี้เหรอลองไหมอยากรู้มากเลยโอ้โหเคลียร์หมด 80,000 ด้วยโอ้โหเคลียร์ยังไงวะเดี๋ยวนะเราควรจะเลือกอันไหนเนี่ย <laughs> skill damage increase 50% น่าจะอันนี้แล้วก็อันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวนะนี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยนี่กูเคลียร์3อย่างเลยฮะกะเคลียร์หมดเลยฮะ ไป คืออยากรู้ว่าแบบไอ Archer นี่มันเคลียร์ Pure Fiction ได้ด้วยเหรอวะมันเคลียร์ยังไงหมดวะเนี่ย
この程度。
กาเลเกอร์ต่อยปาบเขาให้ follow up 7 8
懲りない。
西風に乗って
ปั๊บ
出発。
ปั๊บ follow up นี่ มาแล้ว Archer ยิงถังขยะ ตัวระเบิดยิงเรียงตัวนี่ ยิงเรียงตัวอย่างนี้ก็ได้เหรอ Pure Fiction แบบยิงเรียงตัวเหรอ เออเว้ย Pure Fiction ยังไงวะเนี่ยโอเค โอเคโอ้โหโอเคโอเคโอ้แล้วทิปอ๋อ ทิบบี้ก็เติมแรงอยู่ ทิบบี้ก็เติมแรงอยู่ เรายิงตัวนี้ก่อน โอ้โหยังยิงได้อีกวะ ยิงยับมากเลยอะ เอาโดนตีสวนด้วยเว้ยไหนดูซิกาแลกเกอร์ทำอะไรได้บ้าง เร่งอะไรขึ้นมาเปี้ยง โอ้ยมี follow up ติดมีทิบบี้ติดโอ้โห โอ้โห มา ไหนมีอะไรมาปั๊บ
かくれんぼの答え
Sparkle buff แต้ม skill buff ทั้งทีมโอ้ยทิบบี้ก็แรงขึ้นด้วยนี่
見つけてごらん。
โอ้โห Pure Fiction มันใช้ทิบบี้นี่เอง คือเคล็ดลับ Pure Fiction ทีมเนี้ย
西風に乗って
ไม่ใช่ Archer นะ ทิบบี้ E2 โหดมากทิบบี้ E2 ดูดิโหดไหมล่ะ โอ้โหทิบบี้ E2 ฉันอะโอ้โหกูยิงปืนทีตายหมดเลย ทิบบี้ E2 ยิงปืนทีตายหมดเลย
懲りないやつ。
ส่วน Archer ก็เอามายิงพวกนี้ นี่แหละเขายิงมันๆหน่อยนี่2 3
逃げ場はない。
4
どこに行く？
5แตกเลยบอสตายไปเลยนะฮะโอ้บอสตายไปเลยมันขึ้น wave ใหม่เลยด้วยโอ้โห โอ้จำไม่ได้มันใช้หลอดเลือดรวมกัน มันเลยทำให้ Archer เก่งในโหมดนี้ได้อยู่ไง เพราะเราอัด damage ตัวหลักตัวเดียวก็ได้อะไม่ได้โดนว่าต้องไปเอา damage ตัวอื่นเลยอะ โอ้เข้าใจแล้ว ไอ Archer มันเลยเคลียร์ได้นะเพราะกูยิงแค่ตัวหลักก็ได้อะไรเงี้ย มาดูกัน Archer แต้ม skill เต็ม1ชุด8นะตอนนี้8เหลือ7ดูดิเป็น9ไหม อ๋อเป็น8นะ8ก็พอ1นัด2นัด3นัดโอ้มันอื่นจะได้ เฮ้ยกลายเป็นโหมดนี้อื่นสุดว่ะ โอ้โหยิงจนเบรก กลายเป็นโหมดนี้อื่นสุดยิงมันสุด <laughs> บอสโหมดนี้ยิงมันสุดเลยเว้ย ใครจะไปคิดว่าเป็นโหมด Pure Fiction ที่ยิงมันขนาดนี้ฮะ โอ้โห
課長の風に乗って
ไปต่อ มา
出発。
ป๊าบ คือเราไม่ได้ยิงมอนตัวอื่นเลยอะแต่ว่ามันชนะได้แบบ easy อะ ไม่น่าเชื่อ สปาร์เกิลกูเกือบตายจริงก็ไม่ easy นะเนี่ย ไป มีตายอ่ะมีตาย อาจจะตายได้เลยเนี่ย อุ้ยเหลือ 8% นี่อาจไปต่อเติมน้ำ skill ต่อ
見つけ
วิคงมากเลยว่ะสปาร์เกิลก็ไม้ตายมาไวอยู่นะรู้สึกได้ 2% ตายแน่นอน ชนะแล้วทุกคนตั้งแต่เล่น Star Rail มาผมเพิ่งเคยเคลียร์ Pure Fiction ด้วยวิธีเนี้ยนึกออกปะคือปกติเราเคลียร์ด้วยวิธีปกติมาตลอดคือมันไม่เคยมีตัวไหนที่แบบ ยิงเดี่ยวแดงจนแบบ จนมันเคลียร์นึกออกไหมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนตั้งแต่เล่น Star Rail มา <laughs> เป็นรู้สึกเป็นมิติใหม่มากเลยตอนเนี้ย
気を持って
มันอย่างนี้ก็ได้เหรอวะอะไรเงี้ย เออเว้ย แต่ว่าฝั่งเนี้ยเข้าใจได้เพราะว่ามัน ไอ้ไพนอนมันก็พอจะตีหมู่ได้นะ
茨を越え
มา buff ไป buff ให้สุดเหมือนเดิม buff ให้สุด
あなたを守り
แต่ตอนนี้ที่สงสัยคือมันจะ
命にさほど価値はない。
เราตีธรรมดาสักทีแล้วค่อยเข้า turn ได้ไหม
未来は絶対だ。
เออตีธรรมดาสักทีแล้วค่อยเข้า turn ก็ได้ นี่ มา ไพนอนมันหมู่ได้ทีเดียวอุกกาบาตหนึ่งทีก็หมดอะหมดทั้งหมดอะเออ หมดจริงๆนะฮะ มา wave นี้อุกกาบาตยังไม่ได้เฮ้ยหรือได้ อุกกาบาตก็ได้แต่อาจจะไม่แรง เออแต่ก็มันก็ตายเยอะอยู่ดีไม่เป็นไร
運命に屈する気はない。
<laughs> ทีนี้จิ้มธรรมดาบ้าง ก็ตายหมดที่โดน <laughs> โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันง่ายจังเลยเนี่ยฮะ มาดิตีมาดิ เราเก็บอุกกาบาตไว้ wave หน้าได้เลยเราจิ้มธรรมดารัวๆไหม wave เนี่ย จริงเราควรจะเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยจิ้มไหมเออดูดิจิ้มก็หมดแล้วเนี่ย เราเก็บ stack อันนี้ไว้แบบ ลงใส่บอสดีกว่า อันเนี้ยเราจะให้ไพนอนจิ้มธรรมดารัวๆนะฮะ มา จิ้ม ดูดิ จิ้มจิ้มจิ้มทีเดียวก็ตายหมด อ้าวชนะแล้วดิ ชนะแล้วเนี่ย นี่แหละค่อยหน้าอุกกาบาตหน่อย เดี๋ยวเราจะอุกกาบาตใส่ไอ้นี่แหละ เอามาอยากทำอะไรก็ทำรีบมามาเตรียมตัว เตรียมตัว ไป ปั๊ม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 เหลือ 19% นะฮะจิ้มอีกสักทีหนึ่งน่าจะตายพอดี อุ้ยเหลือ10ว่ะ เฮ้ยอุกกาบาตไพนอนนี่มันแรงกว่าจิ้มเยอะเลยนะเนี่ย อ๋อแต่เราอุกกาบาตไม่ได้เพราะเดี๋ยวเรามันจะเข้า wave หน้า
その程度。
เราต้องจิ้มอีกรอบนึง
抜けがよ。
อุ้ยจิ้มก็หมดแล้ว ทีนี้มาดูกันเราจะได้ turn อุกกาบาต turn หนึ่งแล้วก็ระเบิดตัวเองอีก turn หนึ่ง มาดูกันว่า 87% จะตายเปล่ามาดูกัน Let's go อุ้ยมันอื่นมากอื่นมากอันนี้อื่นมากอื่นใช้ได้เลยอ่ะ เฮ้ยได้อีก turn เหรอได้อีก turn เหรอนั้น enhance ก่อนไหม
血で鍛えよ。
Buff ก่อน อ๋อต้องโดนมอนหวดก่อนด้วย ทำไมมันให้มอนหวดนานจัง แต่ว่า cycle คือแบบไม่ต้องลดเลยอะเอาจริง เราคาดหวัง damage การระเบิดครั้งนี้มากนะ
心に刻め。
<laughs> มานี่มีตีสวนมีตีสวนโอ้โห นี่ enhance แล้วตีสวนได้ มาตีมาตีมาตีมาอีก ถึงเวลาเอาคืนระเบิดโอ้ย อ้าวกลับคืนแล้วเอ้า ทำไมกลับคืนแล้ว stack น้อยวะรอบนี้
我々は
<laughs> อะไรอะ7 stack เอง
守るべき
ไม่เป็นไร
打ち崩せ。
เรา buff ใหม่
前に進むしかない。明日のために。
นี่10แล้วไป ตีมาเลยอย่าตายด้วย ห้ามตายเพราะเราไม่ได้พกตัวฮิวมา ห้ามตัวไหนตายทั้งสิ้น ห้ามตัวไหนตายทั้งสิ้น จนกว่าจะถึง turn อดทนไว้ อดทนไว้เอ้ย12แล้วไม่ต้องทนแล้ว
大丈夫だ。
แปลงเลยไม่ต้องรอ buff แล้ว <laughs> กูแปลงเลยเพราะว่าได้กูได้อีก7
海をくぐ
turn โอ้โหกระบาดมันแรงจริง กระบาดแรงจริงของ enhance ก่อน enhance ก่อน มาตีมา สบายไปหมดเนี่ย สวนมัน10แล้ว สวนไม่ดิ โอ้โห12แล้ว
その程度。
โอ้โหโดนนวดไม่หยุดนี่สวนโอ้โหชอบแอนิเมชันสวนมาก จบเลยเฮ้ยง่ายมากเลยอ่ะแล้วคือประเด็นคือการเป็นบอส pure fiction อื่นอีหยังวะแต่ก็คือจบหมดทุกอย่างนะฮะ ก็จบไปสำหรับการขิงดีของคุณ MTDC นะฮะก็คือขิงจริงๆนะ2ตัวเท่านั้นนะเคลียร์หมดทุกอย่างนะฮะแล้วก็เอาจริงมันก็ควรจะเคลียร์หมดแบบนี้ไปอีกแบบไปจนเกมจบอ่ะเนาะเรื่องนี้สอนเรารู้ว่าไม่ต้องเปิดตัวเยอะก็ได้นะถ้าเราเอางบตั้งแต่เกมเปิดมาอัด2ตัวเนี่ยก็จะได้แบบนี้ก็ได้ <laughs> เถื่อนมากจริงๆนะแต่ว่าตัว support เขาก็ดีเหมือนกันไงคือเนี่ยอย่างพวก Sunday Bonia Tibby Sparkle อะไรเงี้ยก็มีประจำตัวกันหมดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนั่นเองนะฮะก็โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยที่ส่ง ID นี้เข้ามาแล้วชอบมากนะ ID นี้แบบมีกิมมิคมีแบบความแตกต่างเอกลักษณ์ชัดเจนนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ lakoi ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน ID หน้าและคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
あの。